เออ เลขที่ซื้อเนี่ยวันนี้ถูกรางวัล
เออแล้วถูกทำไง เออ
จะเป็นรางวัลอะไรก็ตามนะคะ คนถูกเนี่ยต้องรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไปรับสลากใบตัวจริง เพื่อนำไปขึ้นเงินก็ต้องไปเองนะ
อื
รับรางวัลด้วยตัวเองค่ะคุณแม่
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้ลูกนิดนึง
ค่ะ
<laughs> คือฉัน
<laughs> แล้วไปเลื่อนที่ไหนไปไปอันนั้นที่ไหนเนี่ยไป เดี๋ยวนะไปรับรางวัลไปขึ้นเงินไปอะไรไปเอาที่ไหนอะ
คือทุกอย่างต้องดำเนินการเอง
สลากสลากตัวจริงอะต้องไปที่ไหนอ่ะ
ใช่ ก็คือ ดี เอส ไอ นะคะ เขาเข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะ แม่ตรวจสอบสลากของกองสลากพลัสนี่แหละ
อืม
ก็ยืนยันนะคะว่าประชาชนที่เขาถูกรางวัล จะต้องรู้ด้วยตัวเอง อันนี้รู้อยู่แล้วถ้าเราถูกนะคะ แล้วก็มาดำเนินการรับสลากเองโดยเจ้าหน้าที่
อืม
ดี เอส ไอ เขาก็จะคอยตรวจสอบว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ย้ำว่าประชาชนเนี่ยเชื่อใจได้ว่าจะได้รับเงินจากสลากที่ถูกรางวัลอย่างแน่นอนนะคะเรื่องนี้ทางด้านของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำค่ะ
อืม อืม
ท่านรองอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็นางพิชยาธารากรสันติ โฆษก ดี เอส ไอ นะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบลอตเตอรี่ของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัสค่ะ ที่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดนะคะ ซึ่งทางด้านพันตำรวจตรียุทธนาเปิดเผย บอกว่าอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยคุณแม่เขาสั่งการให้มาดูแลเรื่องความเรียบร้อยนะคะ ในการตรวจสอบสลากของคนที่ถูกรางวัลสลากออนไลน์ เพราะว่าวันนี้จะมีการออกรางวัลนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ก็ดำเนินคดีกับคุณน็อตนะคะ เจ้าของกองสลากพลัสในสองข้อหา แล้วก็มีการอายัดบัญชีต่างๆไปด้วย อาจทำให้ประชาชนเนี่ยซื้อไปแล้วไง กังวลนะคะว่าถ้าหากว่าถูกรางวัลแล้ว การขึ้นรางวัลอาจจะมีปัญหาได้ ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับกองสลากพลัสหรือเปล่า ซึ่งทำให้น็อตเนี่ยไม่สามารถนำไปขึ้นเงิน แล้วก็เอามาให้กับผู้ที่ถูกรางวัลได้ ทีนี้สำหรับคนที่ถูกรางวัลนะคะ
อืม
ประชาชนอันนี้เขาย้ำนะคะว่าจะต้องรู้ว่าตัวเองถูกรางวัล และต้องมารับสลากตัวจริง ที่กองสลากพลัสค่ะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมี ดี เอส ไอ ค่ะ ไปคอยตรวจสอบว่าชื่อผู้ซื้อสลากกับเลขสลากเนี่ยตรงกันหรือเปล่า แล้วก็รองอธิบดียังยืนยันด้วยนะคะ ว่าผู้ถูกรางวัลเนี่ยจะต้องรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ประสานเข้ามา ดี เอส ไอ จะไม่มีการโทรไป ฉะนั้นถ้ามีใครแบบสวมรอยโทรไปเนี่ยก็ไม่ใช่แน่นอนนะคะ
อืม
ทั้งนี้ประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าผู้ที่ถูกรางวัลในงวดนี้จะสามารถไปขึ้นเงินรางวัลได้ โดยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ
อืมโดยมี
อืม
ดี เอส ไอ คอยคอยดูแลอยู่
คอยดูแลอยู่
เออนะคะแต่ไม่มีการที่จะอุ้ยโทรเข้าไปเถอะคุณถูกรางวัลอะไรไม่มีมีไม่มีนะ
นะคะ โอ้ไม่มีถ้าเข้าไปเนี่ย มิดแน่นอน
เออ
มิจฉา
อ่า
นะคะ ก็อย่าไปเชื่อ อย่าไปให้ข้อมูลอะไรนะ อืม
นี่แหละที่อยากจะมาแจ้งอยากให้ทราบบางคนก็ซื้อใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วฉันจะได้ไหมเนี่ย
ใช
ในเมื่อ่เขาไม่ทำแล้วเนี่ยเขามายึดอะไรแล้วเนี่ยจะทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เนาะ
ก็มาย้ำกัน เพราะว่าคน
อ่ะมาย้ำกัน
อาจจะซื้อตรงนี้จำนวนเยอะนะ